ตึงเพชรเกษม
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กนัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนและเวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมา
ไหนอยากดูมา
เป็นไง
บอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่ซิ่งมึงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวกูไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าไม่กูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูเลยแรงศาสตร์มึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขัดนะคุณนะไม้พายขาดอ่ะ
แรงอีกแรงอีกลูกแรงอีก เกิดแน่ลูก โอ้ฟัน
และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดบองสั้นกันจัดบองสั้นกันจัดมันสวยกันนะอีสาน
เดี๋ยว เป็นไง
พี่ตัวตึงพี่จะตัวตายทั้งหมดเลยดิ
อะไรเป็นผมนี่นะครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำนะกว่าจะมายืนตรงนั้นอ่ะ
อ่ะไอ้เหี้ยเต้นเองอ่ะไอ้เหี้ยเต้นเอง
เอาไปเต้นแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยลมจะแดกอยู่แล้ว เหี้ยหน้านี่วาบวาบวาบเลย